เรียนท่านประธานในพิธี ดรนันทวรรณสังขวร ผู้อำนวยการวิทยาลัยนาฏศิลป์ลพบุรี คณะผู้บริหาร คณะครู อาจารย์ และผู้ร่วมพิธีทุกท่าน ดิฉันเด็กหญิงนิชนันท์ดวงสว่าง นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง
และดิฉัน เด็กหญิงชฎาภา พานิชพันธ์ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง
ในนามของฝ่ายศิลปวัฒนธรรม ผู้ดำเนินการจัดโครงการ การจัดงานเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ และพระบรมวงศานุวงศ์ ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พิธีถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอนำทุกท่านรับชมการแสดงชุด รำถวายพระพรชัยมงคล การแสดงชุดนี้ประพันธ์บทร้องถวายพระพรโดย ดอกเตอร์สมชายฟ้อนรำดี บรรจุเพลงโดย คุณครูณรงค์ฤทธิ์คงปิ่น ฝึกซ้อมการบรรเลงและการแสดงโดย ภาควิชานาฏศิลป์ และภาควิชาดุริยางคศิลป์ วิทยาลัยนาฏศิลป์ลพบุรี สถาบันบัณฑิตพัฒนาศิลป์ค่ะ
Good morning, ladies and gentlemen. On behalf of the Arts and Culture Department, the organizer of this event to honor the monarchy and the royal family in the fiscal year twenty twenty-five, titled as The Ceremony to Offer Royal Blessing on the occasion of the birthday anniversary of Her Majesty Queen Sirikit, the Queen Mother, on August the twelfth, twenty twenty-five. I would like to invite everyone to watch the performance of the รำถวายพระพรชัยมงคล or Royal Blessing Dance.
This performance is composed by Doctor Somchai Fonramdi with the music by คุณครูณรงค์ฤทธิ์คงปิ่น The music and the acting were rehearsed by the Department of Dance and the Department of Music, Lopburi College of Dramatic Arts, บัณฑิตพัฒนศิลป์ Institute. Ladies and gentlemen, enjoy the first performance, the รำถวายพระพรชัยมงคล or Royal Blessing Dance.
ขอเรียนเชิญทุกท่านรับชมการแสดงชุดรำถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้ณโอกาสนี้ค่ะ
เชิงพระชนสิบสอง สิงหาคม พระบรมราชชนนี เอ่ยพันปีหลวง เหล่าประชารวมใจ เอ่ย ไทยทุกดวงเอ่ยเชิญพรม่วงสวงสวรรค์ เอ่ยบันดาลชัย พระแม่ฟ้าดุจระวี เอ่ยสีโอภาส ส่องศิลป์ศาสตร์ไทยเฟื่อง ฟุ้ง เอ่ยพดุงสมัย ทรงส่งเสริมศิลปาชีพ เอ่ย กระชอนไกล เอ่ยงามผ้าไหมผ้าฝ้ายทอ เอ่ยก็เกิดงาม เอ่ยธรรมชาติสิ่งแวดล้อม เอ่ย ทรงพิทักษ์ชนประจักษ์ศิลป์ไทย เลิศไพศาล ให้ประชาเพียรขยัน เอ่ย มันสร้างงานทุกถิ่น ทาน เอ่ยมีอาชีพ ทุกชุมชน เอ่ยน้อมสำนึก พระมหา เอ่ย กรุณาธิคุณพระแม่คือร่มบุญ เลิศเว น น้อมถวายพระพรชัย เอ่ย ยมงคล ด้วยเอ่กมล เอ่ยมันจงรัก และภักดี ขอพระทรงสำราญราช ฤทัย เอ่ยพระสุขภาพผ่องใส เอ่ย วิไลชวี พระชันสาสิริสวัสดิ์ พิพัฒน์ ทวี เอ่ย ขอองค์พระ นปี เอ่ยทรงพระเจริญ